วัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่สวัสดีพ่อพ่อพี่พี่ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้พาคุณยายเพียวมาอยู่บ้านใหม่คุณยายเพียวแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า นี่นะคะ บ้านใหม่คุณยายเพียว แต่ยังไม่เสร็จนะคะ แม่แม่จ๋ายังไม่เสร็จก็เลย ได้มาอยู่ก่อนก็ขอเอ่อ คนเฒ่าคนแก่แล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เพราะว่าให้คุณยายเพียวได้มาพักอาศัยอยู่ก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นบ้านนะคะแม่แม่จ๋าเพราะว่าบ้านคุณยายเพียวก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะว่า ช่างยังไม่ได้แบบเก็บรายละเอียด เก็บความเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งมุงหลังคาเสร็จนะคะแม่แม่จ๋าก็อันนี้ก็เป็น อ่า นั่งร้านแต่ก็ยังไม่ได้เก็บ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บความความเรียบร้อยของบ้านคุณยายเพียวยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ได้แต่มุงหลังคาเสร็จนะคะ ก็เลยขอ เอ่อเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายอะค่ะ แล้วก็ เจ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้ให้คุณยายเพียวมาขอพักอาศัยก่อนค่ะ พัก มาพักช่วงกลางวันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นบ้านนะคะ เพราะว่าต้องรอเลิกยามงามนี้แล้วก็บ้านของคุณยายเพียวให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะ อันนี้ได้มาเกินครึ่งแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า เราก็ต้องต่อกันศาสตร์ออกมาแล้วก็ ต่อเสาอีกสองเสานะคะ เพราะว่านี้แค่มุงหลังคาเสร็จนะคะแม่แม่จ๋าบรรยากาศรอบบ้านคุณยายเพียวนะคะ รอบบ้านนะคะ ก็จะมีต้นไผ่เป็นเป็นร่มให้กับคุณยายเพียวนะคะ ฝั่งฝั่งก็จะเป็นแม่น้ำค่ะแม่น้ำและก็ทุ่งนา ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำฝายนะคะแม่แม่จ๋ามีต้นยูคาลิปตัสบรรยากาศร่มรื่นมากค่ะเย็นสบายช่วงกลางวันเอ่อบ้านคุณยายเพียวยังไม่เสร็จนะคะ แม่แม่ขา เพราะว่าให้คุณยายมาพักอาศัยก่อนน้องปูเป้เขาจะกลับมาจากทัวร์แล้วค่ะ เราก็เกรงใจเขาก็ต้องกราบขอบพระคุณครอบครัวแล้วก็บ้านน้องปูเป้มากๆเลยค่ะ ที่ให้คุณยายเพียวได้พักอาศัยชั่วคราวค่ะ พักกลางวันเพื่อหลบแดดหลบฝนนะคะ แต่คุณยายเพียวได้มาอยู่บ้านตัวเองแล้วนะคะ แม่แม่จ๋าบ้านตัวเองแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าได้มุงหลังคาก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่เจน คุณแม่เปรม คุณ คุณแม่มีนา เอ่อคุณแม่ใหม่ คุณแม่ เจเจ คุณแม่ทุกๆทท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ สมทบทุนสร้างบ้านให้กับคุณยายเพียวนะคะ แม่แม่จ๋ากราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกๆทท่านเลย ที่ที่น้องขวัญไม่ได้เอ่ยนาม ก็มีคุณแม่กรุณา คุณแม่นงรัก คุณแม่ใจ อืม คุณคุณพี่จุ๊บนะคะ ทุกๆทท่านเลยนะคะ ที่เมตตาคุณยายเพียวนะคะอ่า คุณแม่เกตนะคะ แต่ที่ที่ได้ใหญ่ ๆ ก็คือว่าถ้าไม่มีแม่คุณแม่เจน คุณแม่เปรมมากับคุณแม่มีนาที่แม่แม่ท่านใหญ่ ๆ นี้ คุณแม่คุณพี่ใหม่แบบนี้ค่ะ ก็บ้านคุณยายเพียวก็ไม่ได้ไม่ได้มีค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ แม่แม่จ๋าก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกๆท่านเลย แล้วก็แม่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะ ที่เป็นสะพานบุญนะคะ ได้สมทบทุนสร้างบ้านเติมเต็มคะแนน สร้างบ้านให้กับคุณยายเพียวนะคะ แม่แม่จ๋าเรามาดูบ้านคุณยายเพียวนะคะ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ แม่แม่จ๋าก็เลยได้ให้ขอขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่อยู่ณสถานนี้ขอให้คุณยายเพียวมาอยู่พักก่อนนะคะ แม่แม่จ๋าเข้ามาอยู่พักก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยเรายังไม่มีมีวันที่จะขึ้นนะคะ ขึ้นบ้านนะคะ แม่แม่จ๋าต้องรอเติมเต็มคะแนนให้ครบก่อนนะคะ คะแนนที่เหลือก็ส่วนที่เหลือประมาณ ห้าหมื่น คะแนนนะคะ ที่จะเสร็จเพราะว่าต้องต่อเสาอีกสองเสาแล้วก็การศาสตร์นะคะ แม่แม่จ๋าก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกๆท่านเลย ที่มีความเมตตากรุณานะคะ ที่สมทบทุนสมทบคะแนนนะคะเป็นสะพานบุญให้กับคุณยายเพียวได้สร้างบ้านนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลย ถ้าแม่ท่านไหนที่น้องน้องขวัญไม่ได้เอ่ยนามน้องขวัญก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็แม่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รักและก็เอ็นดูคุณยายเพียวนะคะ จึงได้มีบ้านเกิดขึ้นนะคะ ถ้าไม่มีแม่ๆก็ไม่รู้ว่าคุณยายเพียวจะมีบ้านตอนไหนนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะคะ แม่ๆจ๋านี่คุณยายได้มาอยู่บ้านชั่วคราวนะคะ บ้านของตัวเองชั่วคราว เพราะว่าได้มาอยู่พักก่อน ยังไม่เสร็จนะคะ แม่ๆจ๋า เพราะว่าปูนก็ยังไม่ได้เทตรงตรงเสาตรงนี้นะคะ แม่แม่จ๋าตรงหลุมนะคะ อันนี้แค่มุงหลังคาเสร็จ แล้วก็บรรยากาศรอบบ้านคุณยายเพียว ฝั่งฝั่งก็จะเป็นแม่น้ำหัวฝายแม่น้ำมูลฝั่งนู้นนะคะ แม่แม่จ๋าแม่น้ำฝั่งนู้น นี่ก็จะเป็นนาข้าวทุ่งนา <laughs> แต่น้ำน้ำขึ้นเยอะเหมือนกันค่ะ เกี่ยวข้าวไปแล้วบางเจ้านะคะ นี่ก็จะเป็นรอบๆมีต้นไผ่ร่มรื่นค่ะ ช่วงกลางวันเย็นสบายเลย แต่ยังไม่มีไฟฟ้านะคะ แม่แม่จ๋าไฟฟ้า การทำงานของคุณยายก็ลำบากหน่อยช่วย ใช้เครื่องปั่นไฟนะคะ แม่แม่จ๋า นี่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกๆท่านเลย ที่เมตตาแล้วก็ อืมมีหลายท่านนะคะ ที่น้องขวัญไม่ได้เอ่ยนาม เพราะว่าน้องขวัญอาจจะจำไม่ได้ ก็เดี๋ยวน้องขวัญจะลงรายละเอียดให้อีกทีนึง คุณยายเพียวมาอาศัยบ้านคุณยายเพียวได้มาอยู่บ้านตัวเองแล้วนะคะแม่แม่จ๋าคุณยายเพียวเป็นไงบ้างคะได้มาอยู่บ้านตัวเองค่ะ ได้มาอยู่บ้านเหยียบที่บ้านตัวเองนะคะ ขอให้บ้านคุณยายเพียวอยู่เย็นอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ อยู่ร่มรื่นมีแต่ความสุขเฮงๆปังๆเลย ขอให้มีแม่ๆใจบุญใจดีมาสมทบทุนสมทบคะแนนสร้างบ้านให้คุณยายเพียวให้เสร็จสมบูรณ์นะคะคุณยายเพียวคะวันนี้ได้ทานอะไร ต้นกล้วยอืม มัมๆเลยนะคะ แล้วน้องขวัญก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ๋าแล้วน้องขวัญจะมา อ่าลงคลิปให้ดูใหม่นะคะสวัสดีแม่ๆนะคะสวัสดีค่ะ